When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence I'll be.
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่กับผมtitiwatGamerครับก็มีเกมเศรษฐีอัปเดตเข้ามาใหม่ครับกว่าจะอัปเดตก็นานมากเลยครับ เป็นกิจกรรมจี้ข้างล่างครับเดี๋ยวมาดูจี้ข้างล่างเลยครับว่าเป็นจี้ข้างล่างอะไรครับสำหรับจี้ข้างล่างใหม่ที่เข้ามาครับก็เป็นแว่นแดงของซากุระครับ และความสามารถของจี้ข้างล่างนี้ครับเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามที่อยู่2ช่องครับจากพื้นที่ของเราครับ โอกาส 35% บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของเราครับและก็ไม่สามารถซื้อต่อได้ด้วยครับสำหรับแว่นแดงของซากุระอันนี้ครับ หาได้จากการสุ่มจี้ข้างล่างครับโดยการสุ่มให้เจอดาบของซากุระให้ครบ5ชิ้นครับก็จะได้จี้ใหม่เป็นทันทีเลยครับ ก็นี่เลยครับ สุ่มดาบของซากุระคลาส A ครับให้ครบ5ชิ้นครับแล้วก็ สามารถแลกของรางวัลอื่นๆได้ด้วยครับเช่นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตแล้วก็แสงแห่งเกียรติยศต่างๆครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ966เพชรครับก็มาสุ่มกันเลยครับว่าจะได้จี้ดาบของซากุระหรือเปล่าครับ ก็สุ่มครั้งละ50เพชรครับ กดสุ่มไปเลยครับผม ได้ชื่อขึ้นแล้วครับเป็นได้ดาบของซากุระ A บวกครับ ก็สะสมไปครบ5ชิ้นครับตอนนี้ก็ได้มา1ชิ้นแล้วครับ ได้มาแค่1ชิ้นเท่านั้นนะครับสุ่มอีกครั้งครับ ชื่อไม่ขึ้นแล้ว ได้ GH 2อันเลยครับสุดยอดมาก ก็สำหรับอีเวนต์นี้ครับก็จะเพิ่มโอกาสได้รับจี้ข้างล่าง H ด้วยครับแล้วก็สุ่มต่อเลยครับ50เพชรครับ ชื่อไม่ขึ้นเลยครับผม สุ่มอีกครั้งครับ50เพชร ชื่อยังไม่ขึ้นครับแต่ได้จี้ข้างล่าง H ครับเป็น ลูกแก้วแห่งวังวนครับ สุ่มอีกครั้งครับ ก็ชื่อยังไม่ขึ้นครับผมรู้สึกว่าจะได้ยากมากครับ ลองสุ่มด้วยคะแนนลัคกี้บ้างครับว่าจะได้หรือเปล่า ก็ลองมาเปิดหาจากกล่องดองกันบ้างนะครับเผื่อจะมีโอกาสได้ครับ ก็กดไปเลยครับกล่องดอง ชื่อมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับแล้วก็ได้ยากมากครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ต้องขอโทษด้วยครับที่มันไม่ได้กิจกรรมนี้ครับก็ไม่กล้าสุ่มต่อครับ เพราะว่ามันมีโอกาสค่อนข้างที่จะได้ยากมากๆเลยครับ แล้วถ้าใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ